ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ที่อาคารเรือนแพขาวริมแม่น้ำเจ้าพระยาตำบลบางปรอกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เป็นประธานในการแถลงชวนเที่ยวงานกาชาดและของดีเมืองปทุมธานี ประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 10-19 พฤษภาคม ณ สวนเทพปทุมศาลากลางจังหวัดปทุมธานี ริมแม่น้ำเจ้าพระยา รายได้เพื่อเป็นทุนดำเนินกิจกรรมสาธารณกุศล ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยต่างๆ ในจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนางบุษบาบุญยลักษณ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี นางสาวกันตรัตน์เริ่มสูงเนิน ปลัดจังหวัดปทุมธานี นายประจันจันเนตร พัฒนาการจังหวัดปทุมธานีร่วมการแถลงข่าว โดยนายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี กล่าวว่าการจัดงานกาชาดและของดีเมืองปทุมธานี เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ของดีของเด่นในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ให้เป็นที่รู้จักแก่บุคคลทั่วไป และการดำเนินกิจกรรมการหารายได้ เพื่อเป็นทุนดำเนินกิจกรรมสาธารณกุศล ช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยต่างๆ ในจังหวัดปทุมธานี ของเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีมาดำเนินการร่วมกัน และยกระดับการท่องเที่ยว เชื่อมโยงธุรกิจ และมาตรฐานบริการ เพื่อเพิ่มรายได้ด้านการท่องเที่ยว และเพิ่มมูลค่าการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนในพื้นที่ ด้านของนางบุษบาบุญยลักษณ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี เปิดเผยว่าได้จัดพิมพ์สลากกาชาดการกุศล ประจำปีงบประมาณ 2567 จำนวน 6,000 เล่ม เล่มละ 10 ฉบับ ฉบับละ 100 บาท เป็นเงินจำหน่ายรวม 6 ล้านบาท และกำหนดออกรางวัลในวันที่ 16 พฤษภาคมนี้ เวลา 18:30 น.ณ สวนเทพปทุม อำเภอเมืองปทุมธานี ซึ่งในปีนี้มีของรางวัลทั้งสิ้น 134 รางวัล และมีรางวัลที่ 1 เป็นรถยนต์โตโยต้าฟอร์จูเนอร์จำนวน 1 รางวัล มูลค่า 1,375,000 บาท เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาที่สภ.บางใหญ่ อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี นางสุภัตราจรดีอายุ 75 ปี เดินทางเข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.บางใหญ่ ขณะที่กำลังขายข้าวไข่เจียวอยู่ที่ร้านบริเวณอาคารบางใหญ่ซิตี้ตึกบี ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ได้ถูกชาย2คน ขับรถยนต์กระบะไม่ทราบยี่ห้อ สีขาว ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนเข้ามาจอดที่หน้าร้านก่อนที่จะเดินเข้ามาทวงเงิน และใช้โทรศัพท์มือถือตบเข้าที่หน้าอย่างแรงหนึ่งครั้งจนฟกช้ำ และกระชากเสื้อจนล้มลง พร้อมท้าให้ไปแจ้งความ และยังถูกพังข้าวของภายในร้าน และข่มขู่ว่าถ้ายังเปิดร้านก็จะเข้ามาพังร้านอีก โดยนางสุภัตราบอกว่า ตนเคยไปกู้เงินนอกระบบมาจำนวน 5,000 บาท ส่งดอกลอยกับคนชื่อก้องตั้งแต่ช่วงเดือนเมษายน ปี 2566โดยจ่ายค่าดอกเบี้ยอย่างเดียว วันละ 100 บาทไม่รวมเงินต้น และได้ส่งดอกทุกวันมาตลอดหลายเดือน จนกระทั่งเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมของปีที่แล้ว ที่มีโครงการประนอมหนี้ ตนจึงได้นัดกับทางเจ้าหนี้ไปที่ศูนย์ดำรงธรรม เพื่อขอให้ยกเลิกดอกเบี้ย และจะขอจ่ายเงินต้น เพราะที่ผ่านมาตนก็จ่ายดอกทุกวันรวมแล้วเกือบ 20,000 บาท แต่ทางเจ้าหนี้ไม่ยอมมาตกลงกัน และไม่ได้เข้ามาเก็บเงินตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตนจึงไม่ได้ส่งดอก กระทั่งล่าสุดได้มีชาย2คนเข้ามาทวงเงิน ทำร้ายร่างกาย ทำลายข้าวของและยังข่มขู่
ให้เขาเหมือนเดิม
วันละ100 เหมือนเดิม
ค่ะเขาก็ไม่มา
แต่เขาไม่ได้มาตอนนั้นคือเรา ตอนนั้นคือเรานัดเขาไว้แล้วใช่ไหม
นัดแล้วเขาไม่มาไปรอทั้งวันแล้วเขาก็ไม่มา
แต่เขาไม่มา อืม
จ้ะเขาก็ตั้งแต่บัดนั้นเขาก็ไม่ค่อยมา
ไม่เคยมาหาอีกเลย
มาแต่ว่ามาเก็บตังค์มาก็มาเก็บยายก็ให้
อ๋อ ครับ
มีก็ให้ถ้าไม่มีก็วันนี้ยายไม่มีนะกล้อง มันก็ไปกล้องก็ไปยายจ่ายเยอะลูก บุรีลูกชาย
อ๋อ
ก็70แล้วค่าข้าวค่าอีกอะไรอีก ค่าเงินกู้อีกค่าอะไรอีก
อืม ตรงนี้เราเสียค่าเช่าที่ให้เขาด้วยไหม
ปี 2,000
อ๋อเสียค่าเช่าเหมือนกันปีละ2,000ตรงนี้เรากลัวไหมว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาทำร้ายเราอีกอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ยายคิดว่าถ้าเขาทำให้ตายไปก็ดี
อืม ทำไมคิดอย่างนั้นนะครับ
ก็เขาไม่เอาเงินเขาจะเอาชีวิตก็ให้เขาเอาไป
อืม
เพราะยายไม่ได้คิดว่าจะหนีไม่เคยคิดหนีใครเลย
อืม คือเราไม่ได้กะจะหนีหนี้อยู่แล้วเนอะเรากะ
ไม่หนี
อ่า
มีมากมีน้อยขอใช้ให้หมด
อืมครับ
ไม่เคยหนีแต่ขอเวลา
อืม
ว่าถ้ายายขายดีนะเหมือนแต่ก่อนยายใช้ทุกคน แต่ตอนนี้ขายไม่ได้เศรษฐกิจมันไม่ไหว
อืม
เข้าไข่แผงหนึ่งก็ยังไม่ได้แต่ก่อนวัน3 แผง2 แผงขาย
อืม อื
ยายก็ ไม่รู้จะทำไงแต่ขอเวลาเขาว่าอย่าทำอะไรเลยแต่คนที่เขาให้กู้ก็ดีทุกคนนะ
เอาเมื่อกี้เห็นว่าเขาเดี๋ยว4
ก็
โมงเนี่ยเขาจะส่งคนมาเก็บเงินคุณยายตอนนั้นคุณยายทำยังไงอ่ะ
ค่ะ ก็ มายายมียายก็ให้
อืม
ก็บางทีก็ยาย มีเท่าไหร่ยายก็ให้
อืม
หมดเลยในกระเป๋าบางทีขึ้นบ้านไม่มีตังค์สักบาท
อืมยังไม่
โอ้ด่าคำหยาบยิ่งด่าหยาบอ่ะ
อืม
เสียงดัง
ครับ เราเห็นไหมว่าเขามีการเอาโทรศัพท์ไปตบหน้าหรือกระชากเสื้อ
อ๋อไม่ได้มองเขาเขานั่งอยู่ข้างหน้าไงไม่ได้มอง
อ๋อพี่นั่งอยู่ข้างหน้าอ๋อ
ใช่มันมีผู้ชายสองคนนั่งอยู่ตรงนี้
อืมเขามากันสองคนใช่ไหมพี่พอเราได้ยินเสียงว่าเขาเหมือนจะมีเรื่องแล้วเราทำไงตอนนั้น
เขากินข้าวไปไม่มอง
เขาก็ก้มหน้าก้มตากินข้าวอย่างนั้นเลย
แต่ก็มองแต่ไม่หันมามองข้างใน
ไม่ได้มองไม่ได้สบตากับนี่เนาะเราว่าผู้ชาย
นั่นคำ
เขาพูดยังไง
พูดคำหยาบ
ด่ายายอย่างเดียวเลย
ใช่
อืมเราได้ยินว่าเขามีการทวงหนี้ทวงอะไรกันไหม
เออมีได้ยินอ่ะ
ได้ยินอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมานางสาวธนิดาแจ้งจำรัดหรือทนายนินูลงพื้นที่ไปยังบ้านเลขที่ 129/5 หมู่ที่ 4 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเข้าช่วยเหลือให้คำปรึกษาด้านคดีความพร้อมกับมอบเงินจำนวน500 บาทเพื่อให้กำลังใจกับนายพงศธรช่างพิมพ์อายุ 58 ปีคุณลุงไรเดอร์ตาเดียวสู้ชีวิตคนดังในโลกโซเชียลที่ติดป้ายบริเวณกล่องใส่อาหารหลังรถจักรยานยนต์ที่เขียนข้อความว่าขอโทษที่ขับช้าตามองเห็นข้างเดียวแต่ต้องทำกิน หลังทราบข่าวว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเนื่องจากประสบอุบัติเหตุขับรถจักรยานยนต์เสียหลักเบรกกระทันหันเพื่อหลบพื้นที่เขตก่อสร้างขุดซ่อมผิวจราจรของการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดปทุมธานีบนถนนปทุมธานีกรุงเทพมุ่งหน้าแยกบางคูวัดอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีที่ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างแจ้งเตือนทำให้รถจักรยานยนต์ลื่นทรายล้มได้รับบาดเจ็บสาหัสกระดูกทิ่มปอดฉีกต้องเสียบสายยางกระดูกซี่โครงหักและกระดูกสันหลังมือขวาแตกร้าวนอนโรงพยาบาลกว่า 18 วันจนตอนนี้ผ่านไปเกือบ 1 ปีไม่ได้รับเงินเยียวยาช่วยเหลือ และไปแจ้งความที่สภ.เมืองปทุมธานีแต่คดีความไม่มีความคืบหน้าจนต้องออกจากงานประจำมาขับไรเดอร์เป็นอาชีพหลักมีรายได้เหลือวันละ300 บาท ซึ่งทนายนินูกล่าวว่าเบื้องต้นจากการตรวจสอบถนนที่เกิดอุบัติเหตุพบว่าป้ายไฟไม่พร้อมนอกจากนี้ยังมีทรายเต็มบริเวณถนนทำให้รถจักรยานยนต์เบรกแล้วเกิดประสบอุบัติเหตุ วันนี้ได้รับเรื่องและจะแนะนำแนวทางการดำเนินการในการเรียกร้องที่รักษาพยาบาลไปก่อนหน้านี้ซึ่งเคสนี้ค่อนข้างที่จะสาหัสจึงวอนฝากไปถึงผู้อำนวยการการประปาส่วนภูมิภาคปทุมธานีให้เข้ามาดูแลและเยียวยาให้กับผู้เสียหาย
ก็ขับรถกลับมาที่จังหวัดนนท์ตามเส้นทางปทุมสี่แยกปทุมวิไล เส้นบางคูวัด
ครับ
ระหว่างขับมาก็ถึงที่เกิดเหตุครับ
อืม
ในระยะประมาณ 40-50 เมตรนะฮะ สายตาก็มองไปเห็น barrier
ครับ
แต่มันจนตัวแล้วฮะก็คือ ไฟทางจะเป็นสีส้ม barrier สีส้มด้วย ผมก็วิ่งเข้าไปใกล้แล้วแต่ พอแตะเบรกหลัง ทำให้รถเราส่ายลื่นฮะเพราะว่าที่ถนนมันมีทรายจากการที่เขาขุดเจาะถนนเลนซ้ายที่ท่อประปาแตก
อืม
มีทรายอยู่ทำให้รถผมลื่นแล้วก็ถลายเข้าไปหาบ่อถนนที่เขาขุดเจาะอยู่ รู้แต่ว่า พอลุกขึ้นมาได้ ผมหายใจไม่ออกแล้วก็มีอาการร้อนวุบวาบตามตัวแล้วก็ตามเนื้อตามตัวผมก็มีแผลด้านขวา แป๊บเดียวผมก็ รู้สึกว่ามันยืนไม่ไหวแล้วฮะก็ล้มตัวนอน ลงมาสักพักหนึ่งก็จะมีกู้ภัยมาช่วยเหลือ
อืม
เอาตัวส่งโรงพยาบาลปทุมธานี
ส่งโรงพยาบาล
แล้วก็เช้าวันที่12ทางโรงพยาบาลปทุมธานีก็ส่งตัวผมมาที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าเพื่อรักษาตัวต่อ ผมรักษาตัวอยู่ในนั้นประมาณ18วัน
อืม
ก็จะมีอาการของปอดฉีก กระดูกซี่โครงซี่ที่4หักทิ่มปอด มีการเสียบสายยางเข้าไปดูดเราเลือดกับลมออกจากปอดแล้วก็ มีกระดูก สันหลังมือที่แตกร้าว
อืม
แล้วก็มีอาการบาดเจ็บตามแขนซ้ายแขนขวาขาขวาแล้วก็ ลำตัวด้านขวา นะฮะ แล้วก็ได้ไป ติดต่อพูดคุยกับทางประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดปทุม แต่ทางนู้นก็บอกให้เราว่าฟ้องร้องเอาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาสั่งลูกน้องเขาแล้วว่า
อืม
เมื่อเลิกงานแล้วให้เก็บกวาดและก็ติดตั้งสัญญาณอะไรต่างๆ
อืม
แต่ณที่ ผมมาดูภาพจากที่ผู้หวังดีเขาถ่ายภาพไว้ให้วันที่ผมเกิดเหตุมันไม่มีไฟไม่มีสัญญาณแถบสะท้อนแสงไม่มีไฟสัญญาณเตือนมีแค่ barrier กับตัวหนังสือ เขียนว่าทางเบี่ยงตัวเล็กๆกับลูกศร อันหนึ่ง
อืมแล้วงานหลักที่ยกน้ำแล้วก็คือทำไม่ได้แล้วต้องออกแล้ว
งานยกน้ำส่งน้ำก็คือทำไม่ได้แล้วครับเพราะว่า
อืม
กระดูกซี่โครงที่เราหักอยู่ไม่ได้รับการดามแต่คุณหมอบอกว่า อายุเราเยอะแล้ว แล้วก็อย่างน่าจะเป็นภาวะกระดูกพรุนด้วย
อืม
ทำให้เราดามกระดูกไม่
ก็คือตอนนี้ก็ต้องขับไรเดอร์เป็นอาชีพหลัก
ครับตอนนี้ขับไรเดอร์เป็นอาชีพหลักรายได้ จากเคยที่ ก่อนเกิดอุบัติเหตุวัน
อืม
ชั่วโมงหนึ่งผมจะได้ประมาณ3ออเดอร์ แต่ตอนนี้เหลือชั่วโมงละออเดอร์ฮะเพราะว่าเราวิ่งรถเร็วไม่ได้
อืม อืมเรื่องที่เรามาร้องเรียนวันนี้คือเราไม่มีความรู้ใช่ไหมว่าถึงมาร้องเรียนตอนนี้เพราะว่าเหตุเกิดมาถือว่าเกือบนานแล้ว
ใช่ ใช่ครับหลังจากที่เกิดเรื่องเกิดราวมาเกิดอุบัติเหตุมาก็ไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วก็
คือใครอืม
ไม่มีความรู้อะไรต่างๆด้วย
อืม
ก็เลยหวังว่าอยากให้นักข่าวช่วยเหลือติดตามเรื่องคดีความให้
อืม
อยากให้มันเรื่องมันจบไปไวเราจะได้มาใช้ชีวิตประจำวันปกติของเรา
อืม ก็คือยืนยันไม่มีตอนนี้ไม่มีการมาเยียวยาอะไรสักบาทไม่มีเลย
ครับยังไม่มีเลยครับ
อืม
ยัง
ถนนที่ลุงไปประสบอุบัติเหตุเนี่ยเป็นทั้งทางที่ทำทางอยู่ ป้ายไฟไม่พร้อม ป้ายคำเตือนไม่พร้อม และนอกจากนี้เนี่ยยังมีทรายนะคะ เต็มบริเวณถนนอีกทำให้คุณลุงเนี่ยเบรกแล้วก็ประสบอุบัติเหตุดังกล่าวที่เกิดขึ้น วันนี้นะคะเราก็รับเรื่องเนาะแล้วเราก็จะแนะนำแนวทางแล้วก็ ดำเนินการต่อไปนะคะ ในส่วนของการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน นะคะ ที่ลุงรักษาพยาบาลไป จะเห็นได้ว่าเคสนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะสาหัสเลยนะคะ ก็วอนฝากไปถึง ผู้อำนวยการนะคะ การประปานครหลวง
ส่วนภูมิภาค
ให้มาช่วยดู ส่วนภูมิภาคใช่ไหมคะ
จ้ะ ส่วนภูมิภาคปทุมธานี
ใช่ ส่วนภูมิภาคปทุมธานีเนี่ยช่วยมาดูแลแล้วก็เยียวยา ซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่า สภาพการเป็นอยู่ของคุณลุงเนี่ยไม่ได้ดีมากเลยทีเดียวนะคะ ยังมีความเป็นอยู่ที่ลำบากมาก อยากให้ท่านได้เห็นใจ
บ้านนี้ จ้ะบ้านนี้อาศัยญาติอยู่
ให้ผู้ใหญ่เห็นใจค่ะ ให้ผู้ใหญ่เห็นใจเลยมากๆเลย แล้วก็รีบมา เจรจาต่อรองและเคลียร์ในส่วนของค่าเสียหายที่เป็นธรรมกับทางคุณลุงต่อไป ค่ะ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ห้องประชุมชั้น 5 เทศบาลนครนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานรับพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อมอบให้แก่ส่วนราชการสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดนครสวรรค์ โดยได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์ให้แก่หน่วยงานต่างๆรวมทั้งสิ้น 164 แห่งเพื่อเชิญไปประดิษฐานณองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานราชการ กระทรวงมหาดไทยโดยกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันหลักของชาติอันประกอบด้วยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านาน จึงได้จัดทำโครงการจัดพิมพ์พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อมอบให้แก่ส่วนราชการและสถานศึกษาในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเป็นการปลูกฝังค่านิยมอันดีให้กับเด็กนักเรียนและเยาวชนให้เห็นถึงความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ได้ดำเนินการขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปจัดพิมพ์เป็นแผ่นภาพขนาด 8.25 คูณ 11.75 นิ้วจำนวน 100,000 แผ่นเพื่อมอบให้แก่ทุกจังหวัดสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโรงเรียนในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับขั้นพื้นฐานและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่ออัญเชิญไปประดิษฐานณสถานศึกษาและหน่วยงานราชการต่างๆเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ร้านข้าวแกงป้าเพียรลุงน้อยในตำบลลาดยาวอำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์มีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาซื้อข้าวราดแกงกันตลอดเวลาเพราะมีกับข้าวให้เลือกหลายอย่างในราคาประหยัดข้าวราดแกงจานละ20 บาทต้มถ้วยละ10 บาทและยังสามารถเลือกตักข้าวมากน้อยเองได้ ซึ่งป้าเพียรและลุงน้อยเจ้าของร้านเปิดเผยว่าเมื่อก่อนตนและสามีเป็นลูกจ้างร้านขายข้าวแกงมาก่อนก่อนที่นายจ้างจะให้ทดลองทำกับข้าวและเริ่มขายและยกกิจการร้านข้าวแกงให้ตนจึงได้ขายข้าวแกงในราคา 20 บาทรวมเวลาเกือบ 20 ปี ซึ่งแต่ละวันตนและสามีจะทำกับข้าวประมาณ 5-6 อย่างเริ่มขายตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 9 โมงเช้าและขายหมดทุกวัน ถึงแม้ว่าปัจจุบันของเกือบทุกอย่างจะมีราคาแพงขึ้นแต่ก็พอมีกำไรอยู่ได้โดยมีแนวความคิดว่าหากตนเองสามารถทำให้ลูกค้าพอกินพอใช้สามารถใช้ชีวิตได้ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ก็มีความต้องการที่จะแบ่งปันกันและยืนยันว่าจะขายข้าวแกงในราคาจานละ 20 บาทแบบนี้ต่อไป
15 ปีได้มั้งเนี่ย15 ปี10 กว่าปีเนี่ย
ขายในราคาอย่างเงี้ยมา
ราคาอย่างเงี้ยมาตลอดเลย ตั้งแต่เริ่มขายร้องจากเท่าแก่ขายมานะ รับช่วงต่อจากเท่าแก่เปียกไม่จริง ราคานี้มาตลอด เพราะว่ามันเอากันแค่พออยู่ได้เนาะค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้าน
อ๋อนี่บ้านเราก็ยังเช่าเขาอยู่
เช่าอยู่ <laughs> พออยู่ได้
พออยู่ได้
เพราะว่าเราอายุมากแล้วอ่ะ ก็ทำอะไรก็ไม่ไหว ก็ต้องยึดอาชีพนี้ทำ
แล้วแกงทั้งหมด5-6 หม้อเนี่ยทุกวันนี้หมดนะครับ
หมดครับหมด
หมดเลย
หมดครับ หมดทุกวัน
แล้วอย่างที่ใส่ถุงนี่แหละครับ
ใส่ถุงนี่ก็ถุงละ20 บาทก็หมดเหมือนกัน เพราะว่าเวลาคนมาเยอะๆแล้วตักไม่ทันเนี่ยต้องหยิบตรงนี้ให้ลูกค้าไป เพื่อความสะดวกไวขึ้น <laughs> เพราะว่าช่วงเช้าลูกค้าก็ทำงานมั่งไปอะไรต่ออะไรกัน เดินทางไกลมั่ง คนก็รีบนะ
ขายหมดประมาณกี่โมงครับ
ประมาณ 3:30 3 โมงเช้าอะนะ
3 โมงเช้า
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน คือของขวัญที่ฟ้าประทานให้เรา ชาวไทย นั่นคือพระราชา ผู้ทรงเมตตาเหนือใคร เราภูมิใจที่เกิดเป็นไทยเหลือเกิน70 ปี อีก4 เดือน กับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน 70 ปี อีก4 เดือนกับ4 วัน สองมือท่าน ได้ทรงตรากตรำเหนื่อยล้ามาเท่าไร และแล้วก็ถึงเวลา ที่ฟ้านั้นคงเห็นใจมารับท่านไป จากเราคืนสู่สวรรค์ เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เพราะพระองค์ผู้ทรงฟื้นฟ้าเป็นพระราชาผู้คอยท้าฝน หยัดยืนให้ไทยทุกคนมีสุขหมดทุกข์ใดๆและพระองค์ปกครองด้วยรักเป็นที่ประจักษ์แก่โลกทั้งใบ จะรักพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน จดจำพระผู้ยิ่งใหญ่ด้วยใจทุกคน เทิดทูนพระภูมิพล มหาราช